บนที่แห่งนั้นมีไหมใครสักคน ได้ยินเสียงตะโกนของหัวใจ บนที่แห่งนั้นผู้คนนับร้อยพัน แต่ฉันช่างแสนเดียวดาย ตกอยู่ในความทุกข์ทน แค่เพียงลำพัง ในหลุมของความโชคร้าย มีแต่เพียงความว่างเปล่าเหน็บหนาวในหัวใจ ฉุดฉันขึ้นไปสักที ให้พ้นความทรมาน ปลุกฉันให้ตื่นจากฝัน ฝันที่มันมืดมน อยากขอเพียงคนเข้าใจ มีไหมล่ะใครสักคน ก้มลงจากเบื้องบนฉุดชีวิตของฉันขึ้นไป เมื่อความผิดพลั้งที่ฉันไม่ได้ตั้งใจ ทำชีวิตฉันพังทลาย ความดีกี่ครั้งที่ฉันนั้นได้ทำ ก็ไม่เห็นใครจะให้อภัย ตกอยู่ในความทุกข์ทน แค่เพียงลำพัง ในหลุมของความโชคร้าย มีแต่เพียงความว่างเปล่าเหน็บหนาวในหัวใจ ฉุดฉันขึ้นไปสักที ให้พ้นความทรมาน ปลุกฉันให้ตื่นจากฝัน ฝันที่มันมืดมน อยากขอเพียงคนเข้าใจ มีไหมล่ะใครสักคน ก้มลงมาจากเบื้องบน ฉุดชีวิตของฉันขึ้นไป โอกาสของคน ตะโกนอ้อนวอนรำร้องสักเท่าไหร่ ได้ยินบ้างไหม อยู่ไหน ใครสักคน อยากขอแค่คนเข้าใจ ฉุดฉันขึ้นไปสักที ฉุดฉัน ฉุดฉันขึ้นไปสักที ให้พ้นความทรมาน ปลุกฉันจากฝันฝันที่มันมืดมน อยากขอเพียงคนเข้าใจ มีไหมละใครสักคน ให้โอกาสฉันที ให้ชีวิตได้เริ่มต้นใหม่ ฉุดฉันขึ้นไปสักที ให้พ้นความทรมาน ปลุกฉันให้ตื่นจากฝัน ฝันที่มันมืดมน อยากขอเพียงคนเข้าใจ มีไหมละใครสักคน ก้มลงจากเบื้องบน ฉุดชีวิตของฉันขึ้นไป ขอเพียงใครสักคน ได้ยินฉันหรือเปล่า